ช่วงของการประชุมครม.สัญจรขึ้นไปทางอีสานตอนบน2นะคะก็ต้องใช้คำนี้เพราะว่าดูเหมือนว่าในพื้นที่ที่เกี่ยวข้องกันนั้นก็น่าจะมีการผลักดันโครงการต่างๆการส่งงบประมาณนะคะการติดตามความคืบหน้าความก้าวหน้าของการที่จะมี <coughs> โครงการต่างๆนะคะที่ลงไปนะคะแล้วก็ให้ความสำคัญนะคะได้รับการให้ความสำคัญคราวนี้อีกเรื่องหนึ่งเนี่ยนะคะที่ รัฐบาลเองเนี่ยนะคะหมายมั่นปั้นมือแต่ว่าอาจจะถอยไปสักหน่อยนึงนะคะในช่วงเวลานี้นั่นก็คือเรื่องของพระราชบัญญัติที่ว่าด้วยเรื่องของการประกอบธุรกิจสถานบันเทิงครบวงจรหรือ Entertainment Complex ที่รัฐบาลพยายามที่จะบอกว่านี่ไม่ใช่นะคะเรื่องของการพนันมันเป็นเพียงแค่ส่วนเล็กน้อยเท่านั้นสิ่งสำคัญก็คือว่าบรรดาพรรคร่วมรัฐบาลบรรดาสสทั้งหลายต้องทำหน้าที่ในการสื่อสารข้อความทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนนะคะในเรื่องของกฎหมายฉบับนี้ค่ะถามว่าณตอนนี้ทำได้มากน้อยแค่ไหนหลายๆคนบอกว่าเอาแค่เฉพาะว่าในพรรคร่วมรัฐบาลนั้นทำความเข้าใจกันก่อนหลายต่อหลายคนเนี่ยนะคะก็พุ่งเป้าไปที่พรรคภูมิใจไทยเพราะว่ายังจำกันได้ว่าในการประชุมสภาเลขาธิการของพรรคภูมิใจไทยออกมาแสดงความไม่เห็นด้วยต่อกฎหมายฉบับนี้จนกระทั่งทำให้หัวหน้าพรรคเนี่ยตอนนั้นไม่ได้อยู่ในสภาถึงกับคงเรียกได้ว่าถ้าตอนนี้เนี่ยนะคะถ้าจะใช้ก็เรียกว่าเป็นแบบช็อต feel เลยนะคะว่าอ้าวอยู่ๆทำไมแม่บ้านของพรรคภูมิใจไทยถึงได้พูดแบบนี้และแม่บ้านคนนี้เป็นลูกชายของเนวินชิดชอบด้วยนะคะก็เลยกลายเป็นว่าเป็นเรื่องที่ต้องทำความเข้าใจเป็นเรื่องที่ต้องส่งข้อความไปขออภัยกันนะคะกับทางด้านของนายกรัฐมนตรีคราวนี้ในเรื่องนี้มันยังคงอยู่นะคะถึงแม้ว่าจะบอกว่าเป็นการทำความเข้าใจไปแล้วทำไมถึงเป็นอย่างนั้นดูความเคลื่อนไหวในประเด็นนี้เพราะอะไรเพราะวันนี้เนี่ยนะคะ นายกรัฐมนตรีถึงกับยื่นไมค์ให้กับคุณอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยมาชี้แจงปัญหาภายในพรรคภูมิใจไทยในประเด็นเรื่องความเห็นต่างกาสิโนในขณะที่คุณอนุทินเนี่ยนะคะรีบปัดเลยบอกว่าขอตอบแยกในขณะที่นายกเนี่ยนะคะขอให้ทางหัวหน้าพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยนะคะสั่งสสนะคะสั่งสสให้ไปทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนไปกันที่มหาวิทยาลัยนครพนมค่ะนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์ถึงความคืบหน้าเรื่อง Entertainment Complex ที่สั่งให้สสทำความเข้าใจกับประชาชนในขณะที่ผลโพลและสังคมมองว่าจะไม่ผ่านการพิจารณาของสภานะคะนายกรัฐมนตรีบอกว่าอย่าเพิ่งชี้นำว่าจะผ่านหรือไม่ผ่านส่วนที่ตนเองบอกให้สสเพื่อไทยลงพื้นที่ไปทำความเข้าใจ ในระหว่างที่ปิดสมัยประชุมสภาก็เพราะว่ามีหลายส่วนที่ต้องทำความเข้าใจเนื่องจากว่า Entertainment Complex เป็นสิ่งใหม่ของประเทศที่ยังไม่มีแต่ว่าในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขาทำแล้วจึงต้องบอกประชาชนให้ทราบว่าเรื่องนี้คือการลงทุนจากต่างชาติของภาคเอกชนเมื่อมีการลงทุนรัฐบาลสามารถเก็บภาษีได้ตรงนี้ก็คือประโยชน์ที่ประเทศจะได้รับแล้วก็พูดไปหลายครั้งแล้วว่าการจัดคอนเสิร์ตหรืออะไรก็ตามจะมีการจ้างงานที่มากขึ้นเก็บภาษีได้มากขึ้นมีเอกชนมาลงทุนโดยที่รัฐไม่ต้องลงทุนซึ่งการลงทุนขนาดใหญ่แบบนี้โดยเอกชนจะเป็นข้อได้เปรียบและผลบวกของรัฐที่รัฐจะได้ประโยชน์นี่คือสิ่งที่นายกรัฐมนตรีพยายามจะชี้แจงผ่านทางสื่อนี่ก็คือข้อดีทั้งหมดเลยที่รัฐบาลเองเนี่ยนะคะพยายามที่จะสื่อสารบอกกับพี่น้องประชาชนแต่ว่าในขณะเดียวกันคุณผู้ชมหลายๆท่านก็คงทราบว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามก็ต้องมีทั้งข้อดีและมีทั้งข้อเสียเพราะฉะนั้นการทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนก็ต้องบอกทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียด้วยเช่นกันคราวนี้มาต่อนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะคะ ที่บอกว่า กฎหมายฉบับนี้เนี่ยจะผ่านหรือไม่ผ่านนั้นเนี่ยนะคะเป็นเรื่องในสภาที่ต้องทำงานกันและสสก็ต้องทำความเข้าใจกับประชาชนว่าการดำเนินงานเป็นแบบนี้มีอะไรที่เข้าใจผิดหรือไม่หรือว่าอะไรที่ยังไม่ชัดเจนต้องมีหน้าที่ไปอธิบายตรงนี้ค่ะเพราะว่าเรื่องนี้เป็นนโยบายที่แถลงต่อรัฐสภาเพราะฉะนั้นต้องทำความเข้าใจต่อไปเรื่อยๆพร้อมกับรับฟังเสียงสะท้อนของประชาชนหลังจากที่สสลงไปชี้แจงว่าสิ่งที่อธิบายอย่างถูกต้องไปแล้วประชาชนมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ผู้สื่อข่าวถามนายกรัฐมนตรีนะคะว่าแล้วได้ขอความร่วมมือจากหัวหน้าพรรคร่วมรัฐบาลไปกำชับสสของพรรคให้ลงพื้นที่ช่วยอธิบายหรือไม่นายกบอกว่ากำชับค่ะแล้วก็คุยกับทุกพรรคร่วมอยู่แล้วว่าจะไปทำความเข้าใจได้อย่างไรบ้างซึ่งทุกคนก็มีแนวทางสื่อสารของตัวเอง พอถามว่าการประกาศของสสพรรคร่วมกลางสภาอาจเป็นการเปิดช่องให้ฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้ออกมาโจมตีและขยายความว่าเรื่องนี้สะดุดและเดินต่อไม่ได้หรือไม่นายกรัฐมนตรีบอกว่าเรายังมีเวลาเพราะยังไม่เปิดสมัยประชุมจะทำเรื่องนี้ให้ดีที่สุดและสิ่งที่แถลงต่อรัฐสภาในเรื่องนี้เป็นประโยชน์ที่ยิ่งใหญ่ของประเทศไม่อย่างนั้นคงไม่อยากทำหรือตั้งต้นเรื่องนี้ขึ้นมาผู้สื่อข่าวก็ถามนะคะเมื่อถามว่าต้องหันไปถามนายอนุทินในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยว่าเคลียร์ปัญหาในเรื่องนี้ได้หรือยังนะคะถามคำถามเดียวนายกหัวเราะเลยค่ะแล้วก็ปัดไมโครโฟนไปหาคุณอนุทินแล้วก็บอกว่าต้องส่งไมค์ให้พรรคภูมิใจไทยพูดด้วยใช่ไหมคะซึ่งคุณอนุทินเองก็ยืนอยู่ข้างกับนายกสื่อมวลชนนะคะ ยืนอยู่ข้างนายกสื่อมวลชนจึงตอบว่าได้แต่ว่านายอนุทินยิ้มค่ะแล้วก็กล่าวปฏิเสธโดยระบุว่าขออนุญาตไปให้สัมภาษณ์ด้านนอกก่อนที่นายกรัฐมนตรีจะย้ำว่าที่จริงเรื่องนี้ไม่มีปัญหาเพราะว่าได้คุยกับนายอนุทินแล้วแล้วก็ทราบดีว่าเป็นนโยบายที่แถลงต่อสภาร่วมกันนะคะโอ้โหไม่เตรียมกันเลยนะคะจะส่งไมค์ให้กับหัวหน้าพรรคร่วมรัฐบาลจะตอบเรื่องนี้นะคะหัวหน้าพรรคร่วมรัฐบาลก็คือหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยนะคะ ไม่เตรียมกันเลยนะคะก็คุณอนุทินก็ไหวพริบดีนะเลยบอกขออนุญาตไปให้สัมภาษณ์ด้านนอกเลยนะคะหลังการแถลงข่าวผู้สื่อข่าวก็เลยไปถามคุณอนุทินค่ะว่าทำไมถึงไม่กล้าตอบเรื่องนี้นี่คำถามจากผู้สื่อข่าวนะอันเนี้ยช็อตนี้เลยพอผู้สื่อข่าวถามนายกหัวเราะเสร็จหันไมค์ไปเมื่อกี้ภาพแคบใช่ไหมคะ <laughs> พอจะหันไมค์ไปให้คุณอนุทินภาพเลยกว้างขึ้นเลยมองเห็นว่าคุณอนุทินยืนอยู่ <laughs> นะคะข้างคุณสุริยะนี่นะคะคุณอนุทินแหมคงคิดในใจแหมนะคะดิฉันพูดเองนะคงคิดในใจแหมแต่ว่าก็บอกเลยบอกว่าเดี๋ยวไปตอบไปให้สัมภาษณ์ด้านนอกพอหลังจากนั้นผู้สื่อข่าวนะคะก็เลยไปถามคุณอนุทินว่าทำไมถึงไม่กล้าตอบเรื่องนี้ต่อหน้านายกคุณอนุทินก็ไม่ได้ตอบได้แต่ยิ้มให้กับสื่อมวลชนค่ะ